สวัสดีครับผม ไปใครจะออกไปแล้วครับ ไปตั้งขบวนกันครับผม
ลงเสร็จก่อนค่อยออกไปเด้อรถแห่ ลงเท้าเสร็จก่อนเดี๋ยวค่อยออกไปตามทีหลัง
จัดสุดจัด ไปตั้งขบวนกันแล้วไปร้านมันบ่พี่ตาม วัยรุ่นโบกรถหน่อย เอ๊ะอื่นโบกรถ เองโบกรถอะไรของเองฮะเองโบกรถอะไรของเองนี่ ไปไป เอาไปลูกพี่ อ่ะ เนี่ย โอ้
ฮะ ผมไปกระเทียมก็ได้
อ๋อตั้งขบวน เดี๋ยวนะ
สวัสดียามเช้าวันเสาร์ครับ เราอยู่ที่สายแปดนะครับ งานบุญนะครับ เห็นปูนทรายนะครับ งานของช่างเอี๋ยวนะครับ มีรถหลายๆท่านนะครับ ที่มาร่วมงานนะครับ วันนี้มีวัยรุ่นเสื้อลายมาครับไม่รู้บ้านไหนครับ อะไร เดินไปไหนเดินไปไหน
เดินดูรถนี่แหละ
เดินดูรถ
อายึดกันนะคะรถแหละ
วันนี้จะมีรถพ่วงนะครับ มันทุก เห็นมันทุกสายนะครับ เพื่อไปบริจาค ให้กับวัดนะครับ เสียแบงค์ เสียตี เดี๋ยวเราไปดูไปดูครับทำอะไรกัน
ถามด้วยยังไงยังไง
ทำอะไรกัน ทำอะไร ทำอะไร ฮะทำอะไร รถคันนี้ ท่อเดียวไม่สะใจครับต้องปลายห้าครับ ถึงจะแซ่บนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศรอบๆนะครับของงานนะครับ อันนี้ทีมงานจากร้อยเอ็ดนะครับ พอป้ายทะเบียนมาจากร้อยเอ็ด มีแต่รถสวยๆงามๆนะครับ ของงานนี้ครับ เดี๋ยวพาเดินเยี่ยมชมครับ ฝั่งนั้นดนตรีกำลัง ซ้อมดนตรีอยู่ครับ เป็นรถแห่น้องเน็ต Music on Tour ครับ ที่มาช่วยงานครับ ขณะที่รอทีมงานประโคนชัยนะครับ และทีมงานเมืองครับ โทรมาหาเมื่อกี้บอกว่าถึงประโคนชัยแล้ว ทีมงานบุรีรัมย์ เด็กสร้างบ้านครับ ไปดูจ่าบอยทำอะไรครับ ทำอะไร เอาวันนี้จ่าบอยติดสติ๊กเกอร์ เอี๋ยวลั่นทุ่งนะครับ ติดเสร็จติดเสร็จต้องจุ๊บด้วย จุ๊บจุ๊บเออจุ๊บจุ๊บสักทีหนึ่งจุ๊บสัก
เฮ้ยมึงมาดูคู่แฝดดิคู่แฝดดิ
จุ๊บด้วย
คู่แฝดอ่ะ
โอ้หน้าตาเหมือนกันเลยแฝดเนี่ย อันนี้ฝากระหม้อใช่ไหมนี่ ฮะ ฝากระหม้อใช่ไหม มางานนี้เจอคู่แฝดนะครับ
ไอ้ฮิงเหรอวะ
แตร่หรืออะไรนะ
รถใครวะ
ได้ข่าวว่าทักไปหาสาวไหน
ฮะ
ได้ข่าวว่าไปทักหาสาวไหน
ไอ้เฮียวัยรุ่นกัมพูชาไอ้ดอก
ฮะ
สาวไหนสาวไหนสาวไหน
ได้ได้
เย็ดเย็ดเย็ด
ไอ้เย็ดเย็ดเย็ด
<laughs>
สาวชลบุรี
น่ารักไหม
ทักไปหาเขาแล้วเขามีแฟนแล้ว
ขึ้นไปเฟซแล้ว
เขาบล็อกเฟซผมแล้วเขาไปตั้งสถานะกับอีกคนนึง
เราไม่เราเราไม่สำคัญใช่ไหม
เวลากูวิ่งกูวิ่งแบบนี้รู้เปล่าวะ
โอ้
เขาวิ่งรถแรงนั่นเองก็วิ่งแบบนี้แหละ เบากว่านี้ไม่ได้เลย
รถพ่วงมาไหนนี่ วิ่งกรุ๊บเลย
แล้วรู้มันนี่ ใช่ไหมเวลาพี่วิ่งวิ่งเบากว่านี้ดิ
เบากว่านี้อีก
ใช่เบากว่านี้อีก
อันนี้ไม่ฝุ่นกรุ๊บเลย
พูดนะ พูดพูดเลย
ไหนไหน ไหนไปดูกัมพูชา
จกท่อแล้ว
ไอ้ยกท่อเลยไอ้เหี้ย
จกท่อแล้วก็ทาหน้าตัวเอง
บอ
จกท่อ
ทาไม่ได้แล้วดูอ่ะเป็นแผล
เอาไม่ทาแล้วไม่มีแผลไง
ช่วงนี้โดนแกล้งบ่อยครับ
มันเป็นแผลเดี๋ยวมันจะลามอีกเดี๋ยว
อะไรเป็นแผล
ไอ้เหี้ยกัดน้ำทีละ
<laughs> ช่วงนี้ระแวงอะระแวงอะ
มึงเอาตังค์ยี่สิบบาทให้ดับเครื่องอ่ะ
<laughs>
ทำอะไรเมื่อคืน
อ้าวทำอะไรเมื่อคืน
ช่วงนี้ระแวงอะเดินไปทางไหนก็ระแวงอะ
ทำอะไรเอ้ยทำอะไร เราเอง
<laughs> วันนี้เตรียมเต็มอะ โดนแกล้งเต็มเต็มมาเนี่ย วันนี้คิดว่าจะรอดไหมวันเนี้ย
ฮะ
วันนี้คิดว่าจะรอดไหมวันเนี้ย
ไม่รอดแน่นอนไหนตอมอยู่ไหน
<laughs>
มันไลฟ์สดมันถ่ายอันนี้
มันไล่สด
ใครไลฟ์สด
มีชาย
เอาทำไมไม่ไลฟ์อ่ะ
ผมไม่ไลฟ์ผมมันเชื่อมต่อเน็ตกับผมผมเลยเอาโทรศัพท์
เดี๋ยวใส่แมสให้ถูกทางก่อน ใส่แมสกลับข้างอีก
เออ
เอ้ยเจิมเจิมก่อน
เจิมเจิมเจิมร้อยเอ็ดเจิมให้แล้วเออ นั่นแหละ
อ้าว
เนี่ย
ครั้งแน่งานเนี่ย
จัดหนักจัดเต็ม
<laughs>